มีเสียงโหยหวนปริศนาตอนที่ผู้ใช้ ติ๊กต็อก ท่านนี้เขาออกไปกรีดยางกลางดึกแล้วถ้าเกิดเป็นคุณเจอกับเสียงแบบนี้จะทำไงคะลองฟังเสียงมันชวนหลอนอยู่นะ
เออ ใช่
ว่าแต่ว่ามันคือเสียงอะไร
เออ
เสียงพับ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 ผีใช่ไหม
แล้วแล้วมีเหมือนเป็นเสียงหมาหอน
หมาหอนรับปะคุณ
หรือว่าเป็นเสียงสิงสาราสัตว์ส่งเสียงอยู่ในนั้นน่ะ
ใช่ตอบโต้กันอะ อ่ะนะคะคลิปนี้ผู้ใช้
โอ้ย
ติ๊กต็อก นะคะท่านนี้นะคะเขาเป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูเขาโพสต์คลิปไว้นะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเข้าไปตัดยางเนาะไปกรีดยางในช่วงเวลาตีหนึ่ง
อืม ฮะ
แล้วก็ได้ยินเสียงโหยหวนปริศนาลอยมาตามลม
เออ
เขาก็เลยเอาไฟเนี่ยค่ะไฟฉายเนี่ยส่องเห็นไหม
ครับ
ส่องซ้ายขวา
อ่ะ
ซ้ายขวาส่องไฟไปรอบๆเพื่อจะดูว่าเฮ้ยมันคือเสียงอะไร
อ่ะ
แล้วปรากฏว่าเขาไปเจอกับเงาเงาสีดำ
เฮ้ย
อ่ะ
ร่างใหญ่
เฮ้ย
ซึ่งวันที่ได้ยินเสียงโหยหวนเนี่ยตรงกับวันโกนพอดี
วาย
ว้าย
ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงที่ได้ยินน่ะคือเสียงอะไรกันแน่
เออ
แต่เสียงโหยหวนน่ะถ้าเราได้ยินน่ะ
เออเออเออ
คุณวิ่งหรือคุณเลี้ยลาดก่อน
อยู่
อยู่ก็คืออยู่ดูพิสูจน์เลย
อยู่ตรงนั้นเหรอ
อยู่ก็บ้าแล้ว
เออวิ่งสิคะรออะไร
<laughs>
ชาวเน็ตค่ะพอได้ยินได้ฟังได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันไปต่างๆนานาบอกว่า
อ่าอ่า
เสียงหมาจิ้งจอก
แต่บางคนบอกอย่าไปกลัวนะ
เอออืมก็ก็บอกได้แหละแต่ถ้าเราอยู่ในนั้นเราก็กลัว
ใช่
จริงๆ
<laughs> ก็ใจสิใช่ไหม
ส่วนบางคนอ่ะเขาบอกว่าเป็นเสียงผีโป่งข้าง
อืม
เออเนี่ยเขาบอกอย่าไปกลัวแต่ถ้าเป็นผมอ่ะเหมือนคุณชนะเลย
เออ ใช่
วิ่งเต็มกำลัง
ครับผม
นั่นไง
ไม่รอแล้วจ้า
ก็ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะบางคนบอกเสียงนกยูงกับหมาป่าน้องใบตอง
ก็เป็นไปได้มันก็อาจจะเป็นเสียงสัตว์ไหมล่ะหรือยังไงเนี่ยเสียงหมาจิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเงี้ยเขาก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังเหมือนกันมีคอมเมนต์เขาบอกว่าคุณตาเนี่ยเคยเห็นเป็นดวงไฟอ่ะมา
เสียงนกยูงเหรอ
เหรอ
ช่วยตัดยางเลยนะ
เฮ้ย
เออแล้วก็ตะโกนบอกเฮ้ยข้าตัดเองได้สักพักมันก็หายไปแล้วก็ไม่มาอีกเลย
โห
บอกว่าอะไรนะ
เฮ้ยตัดเองได้
โอเค
งั้นตัดเลย
<laughs> โอเค โอเค
คุณคุณตาเขา
เป็นผมเป็น เป็นผมผมวางวางเลยนะวางมีดนะมีดที่กรีดยางวางโอเค
อ่ะ ช่วยเลย ทำเลย
แล้วไปเลย
<laughs> หนีดีกว่า
โอเคตัดเองได้ใช่ไหมโอเค
ไปเลย
ตัดเลย
ขอบคุณภาพจาก ติ๊กต็อก ช่องนี้ด้วยนะคะมิสเตอร์ท็อปท็อปท็อปสองนะคะ
โอ้ย ค่ะ
อ่ะไอเรื่องแบบนี้ให้ชวนคิดชวนจินตนาการกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ก็หลอนๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ